วันนี้ที่ควีนสแลนด์นะคะโอ้ยฝนตกทั้งวันเลย วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาเก็บมันกัน เพราะว่าฝนก็จะเปลี่ยนแปลงที่ปลูกมันนะคะมาปลูกเป็น ผักอะไรนะ ผักสลัดนั่นเองนะคะเนี่ยเราจะเคลียร์แปลงกันนะ มีผลใหญ่บ้าง ลูกใหญ่บ้าง ลูกเล็กบ้างทำสวนทั้งวันค่ะชอบมาก ความสุขกับชีวิตอิสระเนาะไม่ต้องเป็นลูกจ้างใคร อยากทำอะไรต้องรีบทำนะ เพราะว่าชีวิตคนเรามันสั้นค่ะ อ่านหนังสือไปเจอมานะคะคำคมดีๆนะก็เลยเอามาฝากกันนะคะเขาเขียนบอกว่าอันนี้เป็นคำคมของ Les Brown นะคะ Too many of us are not living our dreams because we are living our fears แปลว่าอันนี้แปลนะก็บอกว่าหลายๆคนนะคะไม่ได้อยู่กับความฝันค่ะ เพราะว่ากลัว เอ้ยเพราะมัวอยู่กับความกลัวนั่นเองนะคะ กลัวอะไรกลัว กลัวหนูนกลัวนี่อยากจะทำแต่ว่าไม่ได้ทำเพราะว่ากลัว เดี๋ยวรอก่อนรอให้พร้อมก่อน สรุปแล้วก็ไม่ได้ทำค่ะ แล้วก็อีกคำคมหนึ่งนะคะ <laughs> สแลนพูดภาษาอังกฤษนะอ่านอ่านบ้างเนาะถ้าไม่อ่านมันก็จะไม่คล่องปากนะคะ <laughs> อ่ะ Believe you can and you're halfway there นะอันนี้ก็คือเป็นคำคมของ Theodore Roosevelt นะคะ Roosevelt เออแปลว่าแค่เชื่อว่าทำได้ก็สำเร็จไปครึ่งทางแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อนะว่าเราสามารถทำได้เนี่ยเราสำเร็จไปครึ่งทางแล้ว ตรงกันข้ามนะ ถ้าเกิดว่ามีคนนะเป็นร้อยเป็นพันเลย บอกเราว่าเธอทำได้ เธอทำได้ แต่ตัวเราเองเนี่ยไม่เชื่อว่าเราทำได้นะ ยังไงยังไงก็ไม่มีทางสำเร็จ ฉะนั้นเราคนเดียวค่ะ คือทุกอย่าง